สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับช่องครูพุด Channel นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็น How to play SUDOKU by ครูพุดตาราง9x9 Diagonal ก็คือเป็นลักษณะเป็น9x9 แบบทะแยงนะคะแล้วก็จะเป็นการเพิ่มเงื่อนไขมาอีกหนึ่งเงื่อนไขคือในแนวทะแยงเนี่ยก็จะต้องมีเลข1ถึงเลข9อยู่นะคะทะแยงซ้ายมาขวาหรือไม่ก็ขวาไปซ้ายนะคะจะต้องมี1ถึง9อยู่ห้ามซ้ำกันเด็ดขาดเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่มันแตกต่างมาเพิ่มเติมมาจากตาราง9x9 คลาสสิกและตาราง9x9 พวก alphabet อะไรเงี้ยก็คือนอกจากเงื่อนไขแนวนอนนะคะแนวนอน นอน1ถึงนอน9นะคะนอน1ถึงนอน9แล้วก็จะเป็นแนวตั้งเหมือนเดิม ตั้ง1ถึงตั้ง9นะคะ แล้วก็บ้านเป็นหลังเหมือนเดิมค่ะบ้านหลังที่1ไปจนถึงบ้านหลังที่9นะคะแล้วก็เงื่อนไขที่4ก็คือแนวทะแยงที่เป็นเส้นเนี่ยค่ะเห็นไหมคะซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็ต้องมีจำนวน1ถึง9อยู่ห้ามซ้ำกันนะคะมาเริ่มเล่นกันเลยหลักการเหมือนเดิมทุกประการเลยก็คือตามหา แนวนอนหรือแนวตั้งหรือบ้านหรือแนวทะแยงที่ให้จำนวนมามากที่สุดนะคะตัวเลขมามากที่สุดนะเท่าที่มองเห็นตอนนี้ก็คือนอน5นะคะนอน5ให้มาแล้วเหลือ2ตัวเท่านั้นนะคะก็ น่าจะหานอน5ก่อนเลยเนาะนอน5เหลือ2กับ9 2กับ9 2อยู่ตรงนี้นะคะ9อยู่ตรงนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีจะได้เห็นชัดขึ้น2กับ9นะคะ จากนั้นก็บ้านหลังที่4บ้านหลังที่4เหลือตัวเดียวนะคะ1 2 3 4 5ค่ะ5ใส่5ลงไป บ้านหลังที่4นะคะก็เต็มแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ไปดู ตั้ง1ดีกว่าตั้ง1เหลือ2ตัวเท่านั้นนะคะตั้ง1นี่ ตั้ง1เหลือ1 2 3 4 5 6 7 2กับ8ค่ะ2กับ8 2กับ8นะ2ใส่บนได้ไหม นอกจากดูแนวนอนแล้วนะคะเราก็ดูแนวตั้งต้องดูบ้านด้วยแล้วก็ดูแนวทะแยงประกอบนะคะ2กับ8เพราะฉะนั้น2กับ8เนี่ยใส่ได้ทั้งบนและล่างนะคะ ตรงนี้2กับ8ถูกบังคับไหมยังไม่ถูกบังคับเพราะฉะนั้นเราก็ทดลงไปนะคะจะทดแนวนี้ก็ได้นะคะว่าเนี่ยตั้ง1เนี่ยทดไปแล้วว่า2กับ8อยู่ตรง2ช่องนี้นะโอเคนะคะ2กับ8จากนั้นก็ไปดูตรงไหนอีกค่ะที่มัน ให้เหลือเลขน้อยๆอาจจะ3ตัว2ตัว1ตัวนะคะอันนี้ก็เท่าที่มองก็คือ ตั้ง8นะคะตั้ง8ตั้ง8ก็จะเหลือ2 2 กับ 8 อีกแล้วนะคะ 2 กับ 8 2 กับ 8 เพราะฉะนั้น 8 อยู่บน 2 อยู่ล่างนะคะ อ้าว จากนั้นพบว่าแนวทะแยงเนี่ยค่ะ แนวทะแยงเนี่ยห้ามมีเลข 2 อยู่ตรงนี้นะ และไอ้ตรงเนี้ยที่เราจองไว้ 2 กับ 8 เพราะฉะนั้น 2 ลงตรงนี้ไม่ได้ ดังนั้นจึงเป็น 8 กับ 2 แง่ที่เราทดไว้ตาทิ้งไปเลยนะคะ ตูดทิ้งไปนะคะ อ้าว จากนั้นก็ทำให้แนวทะแยงเนี่ย เห็นไหมคะ แนวทะแยงก็มีผลต่อการลงจำนวนนะคะ จากนั้นก็ไปดู นอนไหนดี <coughs> นอน 8 ก็ได้ค่ะ นอน 8 เหลือ 3 ตัว เหลือ 3 ตัวก็จะเหลือ 1 2 3 4 5 6 7 1 8 9 ค่ะ 1 8 9 1 8 9 1 8 9 อ้าว ตรงนี้เป็น 1 โอ้ เต็มพอดีบ้านหลังที่ 9 แล้วก็เหลือ 8 กับ 9 8 ต้องอยู่ซ้าย 9 ต้องอยู่ขวานะคะ เพราะว่าถ้า 8 อยู่ขวาชนตรงนี้ไม่ได้นะคะ ชนก็ระเบิดตู้มทันทีนะคะ จากนั้นก็ไปดู นี่ตั้ง 9 ค่ะ ตั้ง 9 เหลือ 2 ตัวเท่านั้น ก็จะเหลือ 2 กับ 4 2 กับ 4 2 ใส่ข้างบนไม่ได้ต้องเป็น 4 เท่านั้น เป็น 2 นะคะ แล้วก็ไปดูบ้านหลังที่ 6 นี่เหลือตัวเดียวนะคะ เหลือตัวเดียวก็คือ 1 พอบ้านหลังที่ 6 เติม 1 ไปปั้งปั๊บจะทำให้นอน 6 นะคะ ก็จะเหลือตัวเดียวเหมือนกัน ก็คือ 1 2 3 4 6 7 8 9 นะคะ เหลือ 9 ใส่ 9 ลงไปได้เลย ปังนะคะ แล้วก็ดูแนวทะแยงนี้นะคะ นี่แนวทะแยงนี้ก็เหลือเพียง 2 ตำแหน่งนะคะ ก็คือตำแหน่งตรงนี้ บ้านหลังที่ 3 กับบ้านหลังที่ 7 นะคะ ทะแยงนี้ก็จะเหลือ 1 2 3 4 5 6 7 1 กับ 8 นะคะ 1 กับ 8 นี่ต้องใส่ 8 ตรงนี้นะคะ เพราะว่าใส่ 1 นี่ชนเต็มๆ นี่ชนเลยตุ้มนะคะ ต้องใส่ 8 นะคะ โอเค 8 ตรงนี้ก็จะเป็น 1 นี่แนวทะแยง ทะแยงจากขวามาซ้ายเนี่ยเต็มแล้วนะคะ เรียบร้อย จากนั้นก็จะส่งผลให้บ้านหลังที่ 3 เนี่ยเหลือตัวเดียวก็คือ 1 2 4 5 นะคะ 5 เติม 5 ลงไป ทำให้ตั้ง 7 เนี่ยเต็มโดยอัตโนมัตินะคะ จากนั้นก็ไปดูนอน 4 ดีกว่า นอน 4 เหลือ 2 ตัวเท่านั้น ก็จะเป็น 1 กับ 4 นะคะ เราเล่นไปเรื่อยๆมันจะทำให้ประสบการณ์เรารู้ว่าตรงไหนที่เราควรจะไปดู แล้วก็ตัวเลขเหลือน้อยๆค่ะ เราจะสังเกตได้เองนะคะ ต้องฝึกบ่อยๆนะคะ จากนั้นก็จะเป็นนอน 5 เอ้ยไม่ใช่ตั้ง 5 นะคะ ตั้ง 5 ก็จะเหลือ 1 1 2 3 3 กับ 6 3 กับ 6 3 กับ 6 เติมตรงไหนได้บ้าง 3 ก็เติมตรงนี้ได้ 6 ก็เติมตรงนี้ได้ 3 ก็เติมตรงนี้ได้ 6 ก็เติมตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้น 3 กับ 6 เติมได้ทั้ง 2 ที่ มีสิทธิ์เติมได้ทั้ง 2 ที่ก็ทดไว้แนวตั้งนะคะ จากนั้นก็ไปดู นอน3เอ้ยไม่ใช่นอนอีกแล้วตั้ง3 1 2 3 4 5 6 7กับ9นะคะ7กับ9ข้างบนต้องเป็น9ข้างล่างต้องเป็น7ถ้า7ข้างบนตู้มชนตรงนี้นะคะ จากนั้นทำให้ทะแยงนะคะทะแยงซ้ายไปขวาเนี่ยเหลือตัวเดียวแล้วเหลืออะไรเอ่ย1 2 3 4 5 6 7นะคะเหลือ7ใส่7ลงไปนะคะ เรียบร้อยค่ะเต็มแล้วนะคะสำหรับ ตั้ง3แล้วก็ทะแยงทั้งซ้ายไปขวาและขวาไปซ้ายนะคะบ้านหลังที่1เหลือ2ตัวมันก็คือ2กับ5นะคะ2กับ5ใส่2ด้านบนนะคะใส่5ด้านล่าง จากนั้นก็นอน1ซะเลยนอน1นอน1เหลือ2ตัวก็คือ1กับ4นั่นเอง1ต้องอยู่ขวา4ต้องอยู่ซ้ายถ้า1อยู่ซ้ายชนตุ้มนะคะไม่ได้นะคะจากนั้นก็ไปดู ตั้ง2นี่ตั้ง2หรือไม่ก็บ้านหลังที่7นะคะก็จะเหลือ6กับ8เติมได้แล้วนะคะ6กับ8เติมแบบได้ชัวร์ๆก็คือ6อยู่บน8อยู่ล่างนะคะ แล้วก็ไปดูนอน7นอน7นี่นอน7นอน7เหลือ2ที่นะคะก็คือ1 2 3กับ5 3กับ5เติมได้ไหม3อยู่ขวา5อยู่ซ้ายโอเคนะคะ จากนั้นตรงเนี้ยที่เราจองเอาไว้เนี่ยว่า3กับ6อ่ะ3ไปแล้วก็ต้องเหลือ6ที่เดียวเห็นไหมคะ ตูดทิ้งไปเลยนะคะ จากนั้นก็จะเหลือตั้ง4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 เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวก็คือ1 2 3 4 5บางครั้งนะคะแบบโอ้โหเหลือตัวเดียวเดี๋ยวตื่นเต้นนะคะมันตื่นเต้นทำให้เรา ใส่ผิดไปได้นะคะต้องดูดีๆนะคะบ้านหลังที่8เหลือ4เติมไปเลย บ้านหลังที่2เหลือ2ตัว ก็คือ3กับ5นะคะเพราะฉะนั้น5อยู่บน3อยู่ล่างเสร็จค่ะ เรียบร้อยนะคะนี่คือวิธีการเล่นตาราง9คูณ9 Diagonal ก็คือแนวทะแยงนะคะถ้าแปลเป็นไทยก็คือทะแยงซ้ายและขวาขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาก็ต้องมี1ถึง9อยู่เช่นเดียวกันนะคะเป็นเงื่อนไขที่4ที่เพิ่มมาจากตาราง9คูณ9คลาสสิกแบบธรรมดานะคะเป็นยังไงบ้างคะถ้าหากว่าไปลองเล่นแล้วพบข้อติดขัดตรงไหนเราก็เอามาช่วยกันหาคำตอบร่วมกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะโดยเฉพาะนักเรียนที่จะเข้าแข่งขันในระดับป.4 ถึงป.6 ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วก็ฝึกทำบ่อยๆนะคะหลายๆตารางหลายๆแบบก็จะทำให้เราคล่องขึ้นนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ